สวัสดีค่ะ มาฟังดวงของปีนักษัตริย์ของปีเถาะกันนะคะ ในช่วงของรายปักษ์ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน ทายในระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หมอพิมพ์ก็หวังใจว่าจะเป็นแนวทางให้กับคนปีเถาะได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาเรามาดูค่ะ ดวงในช่วงนี้ของคนปีเถาะได้ไพ่อะไรบ้าง เจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่ขึ้นมาเจ็ดไม้เท้า ไพ่ขึ้นมาเจ็ดไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงว่าเป็นช่วงที่แบบมีอุปสรรค เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแบบจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนแหละ เออ ต้องขยันน่ะ มันเหมือนว่าต้องขยันตลอดเวลานะคะ เพื่ออะไร เพื่อต้องการที่จะต่อสู้ดิ้นรนกับเรื่องปัญหาค่าใช้จ่ายเรื่องการงานคนแข่งขันรอบด้านเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนปีเถาะนะจ๊ะนะคะ ก็ต้องบอกว่า อ่ะ โอเค มีไพ่อะไรบ้าง Lover The Fool โอเค The Magician อ่ะ โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าในส่วนของใครที่ตกงานอยู่สำหรับคนปีเถาะกำลังมองหาตัวตนอยู่นะคะกำลังหาสมัครงานอยู่ จะมีโอกาสได้งานเป็นลักษณะจ็อบสั้นๆนะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะ งานประมูลนะคะ งานที่ต้องใช้ความแข่งขันความสามารถเฉพาะตัวสูง sales marketing อะไรพวกนี้ การวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะคะ หรือเป็นงานที่จ็อบสั้นๆ ถ้าจะมองหาเหมาะกับเรื่องของงานพาร์ทไทม์ แต่งานที่ระยะยาวๆไกลๆหมอพิมพ์มองว่ายังไม่เหมาะ นะคะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดเนี่ย เป็นจ็อบๆไปจะเด่นโดดเด่นสำหรับคนปีเถาะสำหรับใครต้องการมองหางานใหม่ๆนะคะ แต่สำหรับใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนกับคนรอบข้างนะคะ กลุ่มคนนะคะ มีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะ บางคนทำงานจนแบบไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อน หรือบางทีก็ต้องแบบเหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าอุปสรรคของคุณจะมีคนหยิบยื่นตำแหน่งเรื่องมอบหมายงานให้ ซึ่งจะให้แบบ คือมันเป็นช่วงจังหวะ ถ้าเรามองเป็นในแง่บวกนะคะ มันจะทำให้คุณแบบสามารถที่จะเอาวิกฤตมาเป็นโอกาส หรือแสดงศักยภาพให้คนอื่นว่าเห็นว่าคุณมีความสามารถมากพอที่จะก้าวขาผ่านปัญหาที่คุณกำลังเจออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของงานไปได้นะคะ สำหรับเจ้าชะตาของคนปีเถาะนะจ๊ะ เอาเป็นว่าเหนื่อยนั่นแหละ เหนื่อยจนแบบท้อเลยแหละนะคะ ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับคนปีเถาะนะจ๊ะ เพราะคนปีเถาะเนี่ยอาจจะมีอะไรที่บางอย่างอ่ะ มันเหมือนแบบยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรคะ อุปสรรคของคนอ่ะมันจะมี เอ่อ มันจะขาดศักยภาพ หรืออาจจะมีความผิดพลาด หรือมีการเข้าใจผิดเกี่ยวเรื่องของการสื่อสาร ดังนั้นคนปีเถาะห้ามใช้อารมณ์ นะคะ ห้ามใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ หรือว่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันจะเกิดความเก็บกดขึ้นมานะคะ ในความรู้สึกอาจจะมีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจในสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปทุ่มเทไป มันอาจจะได้ผลประโยชน์อะ ไม่ ไม่เต็มกำลังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่อยากให้เฟล ทุกคนมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะเราอย่าไปคาดหวังในสิ่งที่อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะหรือแม้กระทั่งตัวของคน ปีเถาะเองอะนะคะคุณมั่นใจว่าคุณทุ่มเทแล้วแต่ในสิ่งที่มันได้กลับมามันอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณท้อหรือคุณไปตัดสินกับเรื่องของอนาคตว่ามันจะไปต่อยังไงแบบไหนนะคะอันนี้หมอพิมพ์กำลังใจให้สำหรับคนปีเถาะนะ สำหรับเรื่องของการงานเรื่องเซลล์เรื่องการท่องเที่ยวการพบปะผู้คนการเปิดตัวสินค้าใหม่ได้แต่คุณจะมีคู่แข่งนะคะคู่แข่งของคุณอาจจะทำให้คุณเฟลเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวก็ได้แต่อย่างน้อยมันทำให้คุณได้โชว์ศักยภาพว่าคุณสู้เต็มที่แล้วทำเต็มที่แล้วนะคะเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในอนาคตข้างหน้านะจ๊ะ ต่อมาค่ะในส่วนของเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนปีเถาะการเงินมีอุปสรรคมีรายได้นะคะถ้าต้องระวังคือรายได้ของคน ปีเถาะเนี่ยนะคะมันเหมือนรายได้ของคุณลดลงแต่ขณะเดียวกันรายจ่ายของคุณเพิ่มขึ้น ต้องลงทุนลงแรงมากนะคะมากกว่าเป็นพิเศษกว่าจะได้เงิน นะคะเพราะว่าคุณมีภาระรับผิดชอบเนี่ยเยอะมากมายอยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่การเงินเนี่ย มันจะขาดมือไหมไม่ได้ขาดมือ เงินจะมีเพิ่มพูนเข้ามาเรื่อยๆนะคะยิ่งพูดดีคิดดีทำดีมีการวางแผนใช้ชีวิตดีๆหมอพิมพ์มองว่าคุณจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะค่อยๆเป็นไปตามลำดับขั้นตอนค่ะนะคะสำหรับคนปีเถาะนะจ๊ะต่อให้มีเกี่ยวเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเงินก็จะหมดไปกับเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะหรือค่าใช้จ่ายที่คุณรออยู่แล้วบางคนจะจ่ายไปค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าหนี้สินใดๆต่างๆที่คุณมีอยู่แล้วที่คุณ แบกรับภาระไว้อยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าขยันแหละนะคะขยันได้ตังค์ก็ทำไปเถอะค่ะอาจจะเหนื่อยบ้างนะคะอาจจะเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องของปกติค่ะไม่มีใครที่ทำงานแล้วสบายนะนะคะต้องฝากกับคนปีเถาะไปด้วยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของเรื่องของ คนปีเถาะเนี่ยนะคะก็จะมีคนเข้ามา support เหมือนกันในกลุ่มลูกค้าก็ได้กลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะหรือในแวดวงของการทำงานที่คุณได้ ได้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นนะคะมันอาจจะทำแต่ว่ามันเป็นระยะยาว มันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้หรือถ้าเกิดเดือดร้อนจริงๆเนี่ยมันก็จะมีในกลุ่มของเด็กเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นคนที่อ่อนกว่าวัยเนี่ย หมอพิมพ์มองว่าเป็นเป็นกลุ่มลูกค้านะคะหรือว่ากลุ่มที่มาของรายได้ของคุณที่จะมา support คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะ อ่ะต่อจ้านะคะมาดูในส่วนของเรื่อง สังคมนะคะสังคมเพื่อนฝูงช่วงนี้นะคะเกี่ยวเรื่องสังคมเพื่อนฝูงของคุณน่ะการสื่อสารระวังเป็นปัญหา อาจจะมีการไขว้กันเกิดขึ้นนะคะ ความคิดที่มันแตกแยก ความคิดที่มันไม่ลงรอย เพราะฉะนั้นอยากให้คนปีเถาะเนี่ยนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดและการสื่อสาร อะไรที่เรารับรู้มาอย่าหูเบา ให้ฟังหูไว้หูเพื่อป้องกันปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ซึ่งถ้าปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณผิดพลาด มีการตัดสินใจที่ผิดพลาด มีเรื่องให้ต้องเสียอกเสียใจและเสียดายเกิดขึ้นนะคะ ในการตัดสินใจของคุณเมื่อคำพูดโดยเฉพาะหมอพิมพ์เตือนแล้วเรื่องการสื่อสาร นะคะ ถ้ารู้ไม่จริงพูดออกไปมันเป็นผลลบกับตัวคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนปีเถาะนะจ๊ะ อ่าต่อมาค่ะ มาดูเรื่องของความรักบ้าง ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มันคุยกันไม่ลงคอไม่ถูกคอนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของญาติเครือญาติพ่อแม่พี่น้องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเลยทำให้คนปีเถาะเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรามีแฟนก็พึ่งไม่ได้ หรือเราจะต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ด้วยพละกำลังของเราเองนะคะสำหรับคนปีเถาะนะนะคะ เอาเป็นว่าคุณสู้ได้เดี๋ยวแล้วแหละนะคะ สู้ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีปัญหากันเรื่องของความรักเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะ ต่อมาค่ะ เรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนโสด คนโสด คือคนโสดก็จะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อาจจะเป็นความรักที่ต่อสู้และแย่งชิงนะคะ หรือว่า เอ่อ เจอคู่แข่งอ่ะ เออ แย่งกันจีบอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่อย่างที่บอกความสัมพันธ์ของคุณระวังปัญหาเรื่องมีการปากเสียงกัน หรือว่ามีเรื่องที่ต้องแบบต้องใช้ความหนักแน่นนะคะ นะคะ ในการพูดคุยและเหตุผลให้มากกว่าอารมณ์นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงของการปะทะค่ะ วันที่ดีของคนปีเถาะ วันที่ดีของคนคือวันอาทิตย์จันทร์อังคารค่ะ อาทิตย์จันทร์อังคาร และพฤหัสเสาร์เป็นวันที่ดี นะคะ สุขภาพระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของเบ้าตา นะคะ เบ้าตาของมีคมบาดปวดหลังปวดคอได้ นะคะ แต่โดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่จริงๆแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของลำคอปวดหลังอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ หรือกล้ามเนื้ออักเสบเบาๆสำหรับใครที่ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของการกู้นะคะ กู้เงินทั้งในระบบนอกระบบนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่าอาจจะได้มีมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามามาหมุนนะคะ แต่ว่าต้องระวังการดึงเงินในอนาคตออกมาใช้ด้วย นะคะนะ เพราะว่าการเงินของคุณยังมีโอกาสที่จะติดขัดอยู่ได้บ้าง ถ้าเดือดร้อนจริงๆจะมีทั้งเพศตรงข้ามเข้ามาแล้วคนที่อ่อนกว่าวัยค่ะ ที่สามารถที่จะแบ่งเบาภาระของคุณได้นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ทิศที่ถูกโฉลกของคนปีเถาะคือทิศเหนือและทิศตะวันออก สีเสริมดวงของคุณเลยเขียวค่ะ น้ำเงินชมพู นะคะ และเป็นสีเหลืองสีครีมได้ค่ะ สำหรับกลุ่มโชคลาภ โชคลาภของคนปีเถาะมาจากความฝัน ฝันเห็นเด็ก ฝันเห็นคนท้อง ฝันเห็นแม่นะคะ อายุที่เกี่ยวเพศหญิงหรือเด็กมีโอกาสให้คุณ หรือถ้าตามสายมูบางคนอาจจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของกุมารีกุมารเทพลักยมที่คุณได้ดูแลดีกว่านะคะ บางคนมีความเชื่อเหล่านั้นนะ เอาที่ตามความเชื่อและศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ และเบอร์โทรศัพท์ยังช่วงของสองตัวหน้าและสามตัวหน้าค่ะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วโชคจะมาจากงาน หรือได้โชคมาจากคนอื่นที่ให้โชคลาภคุณ คราวนี้เรามาดูเลขค่ะ จะมีเลขสี่เก้า มีศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหกค่ะ อืม และหกสี่สี่หกค่ะ สองห้าห้าสองนะคะ สำหรับเลขที่ถูกโฉลกของคนปีเถาะค่ะ สีบอกแล้ว ทิศบอกแล้วนะคะ ก็มีอะไรบ้างเกี่ยวเรื่องสิ่ง เอ่อ เกี่ยวเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ก็ช่วงนี้ในสิ่งที่ต้องเตือนอีกนิดนึงแหละเรื่องอารมณ์ นะคะ ถ้าอารมณ์ขึ้นเมื่อไหร่คนปีเถาะจะเป็นธาตุลมนะคะ นะคะ อารมณ์ก็จะขึ้น ขึ้น ขึ้น ลง ลง อือฮึนะคะ บางทีก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวหัวร้อนไว้บ้างนะคะ นะ ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะจ๊ะ แต่เร็วๆเนี้ยจะได้ข่าวคราว จะได้เพื่อนฝูงใหม่สังคมใหม่ๆนะคะ มีโชคมีลาภในอนาคตอันใกล้นี้ แต่มองว่าเบอร์โทรศัพท์ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน หรือมาจะมาจากคำพูดเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารการเจรจาที่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าคนปีเถาะจะเจอปัญหาอะไร คุณจะแก้ไขด้วยคำพูดที่ดีค่ะ พูดดีเป็นสีกระปะนะคะ คนปีเถาะนะ ยังใช้ได้ผล และการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพระพิฆเนศก็สำเร็จด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงานและชื่อเสียงนะคะ ซิกเซนของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ หรือบางคนจะได้ ได้เงินได้งานจากการใช้เสียงและคำพูดและความสามารถศักยภาพของคุณค่ะ นี่แหละคือความสำเร็จของคนปีเถาะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ